โอ้ยมาบูโมดูเฮ มาบูโมดูเฮ โอ้ยมาบูโมดูเฮ โมฮิมาฮิดาเคเด โมดูเฮ โมฮิมาฮิมิอาเกดาเทฮอมจิมิอิโซ อ้าวไม่ใช่ตัวละครเหรอวะ หืม น่าจะเป็นตัวละครอย่าบอกกันเลยอีกแล้ววะ อย่าบอกนะเลตัวละครอีกแล้ววะ น่าเบื่อ แม่งเลบ่อยที่สุดในเกาหลีนั่นแหละ เลบ่อยจริงๆตัวละครเนี่ย อือหือไกลจัง อ๋อจี้ อะไรวะ จี้อะไรอ่ะ ดาวกระจายเนี่ย อืม เฮ้ย อีเวนต์เกาหลีนี่ไม่อยากเข้าไปดูวิธีการหาเลยปวดหัวเลย แม่งหา10 ใบโอ้โห โหให้ป้ามึงหาก่อนนะ ฮะหา S 10 ใบแล้วจะไปหา LA จากไหนวะ อ๋อเป็นแรก ไม่นะ นั่นไงกูว่าแล้ว นั่นไง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปแรกมัน อ๋อ งั้นทำไงได้ตัว S นี่ขึ้นมาวะ ไม่เห็นมีเลย เอ้าทำไมมันเป็น S อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน skill อะไร skill อะไรวะ10 อันเลยเหรอ เฮ้ย นาเดีย เอื้อ โอ้โห ไม่ได้หายเลย ในสีเขียวอีกแล้วว่ะ เจอแล้ว ชูริเคนที่ว่องไวดังปีศาจที่ถูกปลุก เมื่อมาถึงแลนด์มาร์คของฉัน 70% สร้างเป้าหมายให้ฝ่ายตรงข้าม เมื่อเริ่ม turn ของฉัน 65% teleport ไปยังพื้นที่ใดก็ได้
ทันพี่จะมาเยี่ยวตรงเนี้ยนะ
teleport ไปยังพื้นที่ใดในแถวที่ฝ่ายตรงข้ามที่มีเป้าหมายอยู่ เมื่อมาถึงแลนด์มาร์คของฉัน 70% เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันควรจะใช้คำนี้ดีกว่า อ่านแล้วงง สร้างเป้าหมายให้ฝ่ายตรงข้าม และเมื่อเริ่มถึงตาของฉัน 65% teleport ไปยังพื้นที่ใดก็ได้ในแถวที่ฝ่ายตรงข้าม มีเป้าหมายอยู่ ฮะ อะไรของมันวะ งง อ่านแล้วงงอ่ะ เนี่ยกำลังจะพูดถึงไอ้เนี่ยว่าเขาว่าจะเข้าไทยมาเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย แคปคุณ เนี่ยเขาว่ากำลังจะเข้าไทยให้อย่างเงี้ย พี่บอกเลยว่ามันพี่ไม่ค่อยชอบเลยอะไอ้ตัวเนี้ย มันหายากมากเลยนะ มันต้องเล่มเก็บรอบ ยังไม่แลกอะแลก นี่กูมีตั๋วบอกวะเนี่ย อ๋อไม่มีด้วย ถ้าไม่มีตั๋วเราก็ต้องซื้อ35 บาท ถ้ามาไทยคงประมาณ29 บาท แม่งจ้องจะขายขายขายฮะ เอ้ยกูยังงงอยู่เลยว่าคือสรุปคือ S ที่ต้องหาเอง10 อันนี่หว่า มันไม่ใช่หาแดงมาสะสมเป็น S นี่หว่า โอ้โหยากว่ะ คือถ้าโชคดีก็ได้ S 10 อัน แล้วจี้นี้กูว่าไม่ค่อยดีอ่ะแปลกๆนะเมื่อมาถึงแลนด์มาร์คของตรงข้าม เมื่อมาถึงแลนด์มาร์คของฉัน 70% เมื่อมาถึงแลนด์มาร์คของฉัน 70% สร้างเป้าหมายให้ฝ่ายตรงข้าม และเมื่อเริ่มถึงตาของฉันเริ่ม turn ของฉัน teleport ไปยังพื้นที่ใดก็ได้ภายในแถวที่ฝ่ายตรงข้าม ยืนอยู่หรือเปล่า โอ้โห ถ้าอย่างนั้นก็ โห โหดกับแปนนี้นั่นอีกนะ แต่ถ้า teleport คำว่า teleport เนี่ย มันเจอลีลิทเข้าไปก็เน่าเลยถ้าลีลิทเรียกตัวกลับมาอีกหน่อยก็ต้องมีจี้เรียกตัวคอยดูเถอะ จี้ของ skill ลีลิทอะ ว่าจี้นี้ไม่ทำดีกว่าไม่ทำอะ ขอผ่านดีกว่า โหไม่มีใบเนี่ยมันไม่แจกกูเลยใจดำ ไม่ทำดีกว่า ส่วนมาพูดถึงเรื่องไอ้ตัวเนี้ย เขาที่เขาว่าจะเข้าไทยเนี่ย ใช้อัญมณี 3,000 เอาไปแลก330 เพชร ถ้ามีตั๋วอย่างนี้ เราไปแลกได้ถึง660 เพชร ซึ่งคิดว่าไม่คุ้มกับ ถ้ามันเอาโกยเพชรออกบอกเลย ถ้ามันเอาโกยเพชรออกคือไม่คุ้มเลย คิดว่ากูเอาโกยเพชรไว้เถอะ เพราะว่าต้องหายากมากเพราะต้องไปเล่นเก็บรอบเอา เนี่ยเอาไหนวะ เล่นเก็บรอบ ไม่ใช่ อันไหนวะ เอ๊ะมันมีเล่นเก็บรอบไปไหนวะ มันเปลี่ยนใหม่งงไปหมดแล้ววะ อ๋อนี่ไงเจอละ ถ้าเล่นเก็บรอบมันก็จะมีแจกเรื่อยๆเนี่ยมีแจกอยู่ในลูกบาศก์เงี้ยไอ้ลูกบาศก์เงี้ยจะมีแจกเยอะโอ้โห ทุเรศใช่ไหม อ๋อ โอ้โห สมัยไหนเนี่ย โหไม่อยาก นาฬิกา โคตรโบราณเลย เขาไม่ใช้กันแล้วนาฬิกาเงี้ย สุด มาเล่นอีกรอบกันละพอจะได้ตัว อีอันฮาโลวีนมานี่หว่า เอ้าทำไมมันเล่นเดียวสี่ไม่ได้วะ เบาๆหน่อยนะลูกจะเบาๆหน่อยนะลูก จีกูไม่ครบ จะเบาๆหน่อยนะเบาๆเออ ใครช่วยนะเจอไก่ นี่มันฮาโลวีนเอ้ยไม่ถุยนี่มันคริสต์มาสเอนี่นี่หว่า ชื่ออะไรนะตัวนี้เวรันดีเอาออโต้ไปละ เวรันดีเนี่ย ของไทยเข้ามาประมาณ3 ปีที่แล้วตัวเนี้ย 2-3 ปี3 ปีแล้วมั้ง มันเป็นบอทจริงวะมัน บอท เออ กูนึกว่ามึงเป็นบอทมึงไม่ใช่บอทแล้วล่ะ คนตึก ฉลาดเลยฮะ เป็นสองได้ไหมอย่าพลาดเออ 5โอ้ยตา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 ย เออ อีนี่นี่ skill มันเหมือนนี่เลยว่ะไอตัวอะไรนะ ไอตัว เลนน่าป่ะเลนน่า จะบอกกูแพ้มันนะ บ้า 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 <laughs> โอ้โหเบิ้ลสี่แม่งเอ้ย จอกเก้าได้ไหมเนี่ย เก้า เออ อ๋อไม่ออกอีก อีห่าเลย สงสัยรู้มากเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรู้มากใช่ไหม หล่อนรู้มากเกินไปแล้วเดี๋ยวก่อน ชิบิ ถ้าวิกไม่ได้ก็ต้องล้มละลายอะฮะเนี่ย เอ้ยยังวิกได้อยู่นี่หว่า เอาใจกันดีกว่า มันจะมาดักคนจริงๆด้วย นั่นแหละ โอ้ย แม่งเอ้ยออกสามอีก ต้องวัดใจเชิดแล้วล่ะ แพ้เลย ไอ้เหี้ยแพ้อีก แม่งเอ้ย ไม่ออก แพ้เลยกูแพ้ไก่ด้วยนะ คู่ขี้ก็สึกไม่ได้ซื้อไปโอ้ยกูอยากจะบ้าตาย อ๋อเล่นรอบได้ตัวนี้ขึ้นมาใช่ไหมนี่ไง อ๋อนี่ไงตัวนี้ไง ดีว่ะ อย่าบอกว่าเป็นลิงก์นะ ชี้แม่งโคตรกระจอกเลย แต่แม่งทอยโคตรดีเลยอ่ะ อีกรอบอีกรอบ เอ๊ะพอเป็นเดียวสียังไงวะ ปรับเดียวสีไงวะ ทำไมเล่นเดียวสีไม่ได้วะ สองคนก็สองคนนะ เอาใหม่เมื่อกี้ไม่ได้ซื้อคู่ขี้ เลยพลาดเยอะเลย อ๋อตัวเดิมหรือเปล่าวันนี้ โหยโหดกว่าเดิมอีก ออกดีวะเฮ้ย ออกดีจังเลยเว้ยเฮ้ย ออกดีจังเลยพ่อคุณ แฟนกูไม่ออกด้วย เจริญไทยแฟนกูไม่ออกด้วย เบอร์สอง โอ้โหหมวก ถอย3ได้ไหม โอ้โหแม่นเว้ย โล่มันออกเว้ย ป้องกันมันออก เกาหลีแม่งเอาป้องกันเยอะมากเลยอะ ไม่หลุดอีกเหรอ อ๋อหลุดละ เอาละมึงหลุดแล้วเว้ย7หลุดแล้วเว้ยหลุดแล้วเว้ย อีนี่ต้องเจออย่างนี้ หลุดแล้วเว้ย หลุด ต้องหลุดต้องละหาเนี้ย บ้าปะวะ ข้อดีของรีลิสคือเมืองมันแพง ถ้าจะซื้อต่อมันไม่ง่ายอะ มันกะจะจบเลยนะเมื่อกี้ มันลืมไปว่ารีลิสเมืองแพงไอ้บ้า เนี่ย ต้องเก็บเล่นรอบอย่างเงี้ยจะได้อัญมณีมาไอตัวเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ อันนี้แล้วกันอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อนี่ไงเอียน นี่ไง <laughs> นี่ไงจี้ใหม่มาแล้วนี่ไง
ค่ะ
เนี่ยจี้ใหม่มาแล้ว จี้ป้องกัน เนี่ยอีอันมาแล้วอีอันฮาโลวีนอ่ะ เราจะได้จี้เนี้ยเอาจี้นี้ดีกว่า
ค่ะ
อ๋อ โอเค
ค่ะ ค่ะ
อยากจะแลกนะแต่ว่าอยากจะแลกให้ดูอะแต่ว่าไม่มีใบเนี่ยตกอาหาร
เป็นข้อมูลเพิ่มเติมกันในช่วงนี้ด้วยสำหรับผู้ใช้เส้นทางนะคะส่วนสภาพการจราจรในจุด
โอ้โห 73 บาท
อื่นๆนะคะ
35 บาทหรือ35 วอนวะเนี่ย
คุณผู้ฟังที่ใช้เส้นทางกันนะคะหมายเลขโทรศัพท์ที่สื่อสารกัน1137ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ ทั้ง dtac True AIS ก็กดดอกจัน1808ค่ะสื่อสารกันได้ตลอด24ชั่วโมงนะคะแล้วก็สำหรับในช่วงนี้เรื่องของ การปิดการจราจรนะคะทางด้านของ ยังคงมีการปิดการจราจรอยู่นะคะจากทางด้านของกองบังคับการ
โอ้โห
ตำรวจ
จะเอาสุดเลยนี่ดีเอาสุดดีกว่า
ข้อมูลเพิ่มเติมโดยทางกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ขยะล้วนๆเลย
ฝากประชาสัมพันธ์จุดที่มีการปิดการจราจรในแนวถนนสามเสนก็คือตั้งแต่แยก บางกระบือไปถึงแยกเกียรติกายนะคะแล้วก็ถนนประชา
ถ้าไม่มีตัวบัตรเนี่ยมันแลกได้น้อยอ่ะไม่อยากแลกเลยเสียดาย
แยกสะพานแดงนะคะยังคงมีการปิดการจราจรอยู่ในช่วงเวลานี้
รอมันแจกก็ค่อยแลกดีกว่า
ใช้เส้นทาง
ไม่มีแจกเลยตอนนี้
ใช้ถนนสามเสนนะคะแล้วก็มาถึงที่แยกบางกระบือเนี่ย
โอเคไปละทุกคน
ต้องเลี้ยวซ้าย
อีเวนต์ก็ไม่น่าสนใจกับจี้ก็ไม่น่าสนใจ พอกับเซิร์ฟไทยเลยเป็นจี้ที่แปลกๆไม่รู้
5นะคะต่อถนนเตชะวนิชนะคะ
พอละ